เป็นตัวอย่าง
พระก่อนให้กระสนไปอันคนละอันแล้วแล้วก็เดี๋ยว
ให้เห็นอยู่แล้วนะครับเป็นตัวอย่างให้เห็นอยู่นะครับขอฝากด้วยนะ ขอฝาก ยอด นะครับ นะครับปิดทองลูกอ่าช่วงนี้ก็ขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองพระป่าเพิ่มนะครับเนาะ วันนี้นะครับผู้ใหญ่แจ๊ะแล้วก็บอกอยู่บ้านให้เจ๊มา ใส่เสื้อแดง ใส่เสื้อแดงจะเป็นสีแห่ง คนที่จ๋าคนละชุดละชุด จะให้ไวให้ไวจ้า ให้ไวเป็นสง่านะครับเสริมราศีเสริมบารมีจากเกิด ปู่ย่าตายาย จัตุปัจจัยใส่ตู้จ้า ถวายสังฆบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองยี่สิบบาทปิดด้านในเลยจ้า อาเชิญขอเรียนเชิญดอกไม้ พระโบสถขึ้นทางด้านพระโบสถเลยจ้าอาเชิญจ้าไม้ธูปเทียนทองอาเชิญจ้าคนละชุดละชุดเออเชิญจ้าทางนี้จ้าคุณพี่ หรือจะบูชาดวงวันที่
เรียนเชิญ
ครับทางด้านนี้
และ เอาเจ้าจันหนวดเขี้ยวอเจ้าอยู่ไหนคุณนีน คุณนีน บารมีก้มลงกราบ บ้านเมืองเราจึงสงบสุขและอยู่รอดปลอดภัยแม้ภัยนั้นจะยิ่งใหญ่
ทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้นะครับมีความใจนะครับผมกับชื่อของวัดของเรานะครับสำราญจิตนะครับ เสียงดังจังเลยไม่งั้นนะ อย่าเพิ่งเงียบนะช่วยกันช่วยกันรอบสุดท้ายแล้ว รอบที่สามแล้วนะครับ ว ชุ่มจิตและชุ่มใจ จากใจจริงนะครับของท่านพระมหาสมชายฐานพโนท่านเจ้าวาดวัดศรีสำราญจิตพร้อมคณะกรรมการทุกท่านนะครับ